ย ไปร้านยายดีกว่าไปร้านยายดีกว่าพ่อจ๋ารอด้วยคิดถึงยายคิดถึงยายโอ้โหยายจ๋า รู้หมดนะคะร้านตรงไหนเคยได้กิน โอ้โอ้ดูทุกยายยาย เอ็นดู ไหนน่ารักโอ้ยยายจ๋าน่ารักโอ้ย เอ้ยขาหลังนี่เนาะ เด้อนั่นนั่นนั่นน้องนาง
ดึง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 งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด
จ้าสวยๆก่อนจ้าสวยๆจ้าสวยๆก่อนสวยด้วยสวัสดีค่ะไม่ใช่ทำอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ น้องตา น้องนางเปิดคลิปเลยก็เอาเลยเนาะลูกเนาะอ่ะไปค่ะแม่แม่ สวัสดียามเย็นวันอังคารนะคะกลับมาแล้วค่ะน้องนิกไม่สบายเลยไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ไลฟ์สดเลยขออภัยแม่แม่ที่คอยด้วยนะคะร่างกายไม่ไหวจริงๆค่ะตอนนี้ก็ เริ่มจะดีขึ้นนะคะแต่ว่ายังไม่ได้หาย คิดถึงแม่แม่ด้วยเชื่อว่าแม่แม่ก็คิดถึงน้องอ้วนด้วยก็พาน้องอ้วนมาเดินออกกำลังกายนะคะยาม เย็นเย็น เย็นนี้อากาศไม่ค่อยหนาวนะคะแต่เมื่อเช้าเนี่ยจะหนาวเย็นเลยค่ะแม่แม่ วันนี้อากาศสบายๆค่ะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่าร้อนนะคะ พาน้องอ้วนเดินเที่ยวในหมู่บ้านหน่อยไปเป็นผู้สาวในเมืองมาอาทิตย์หนึ่งนะคะลืมบ้านนอกบ้านเราหรือยังเนาะนี่ผู้สาวในเมืองนี่ <laughs> ก็พาค่ะเดินเที่ยวเดินเล่นค่ะตอนนี้ เอ่อ เด็กๆนักเรียนก็กำลังเลิกเรียนกันเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะคะแม่ๆของวันอังคารนะคะ ก็ไปกันเดินไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเขานิ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นิ่งขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมหลังจากที่กลับมาจากในตัวเมืองเหมือนว่าเอ้ยนะ อยากกินลูกอยากกินของเขามีเจ้าของไม่เอาเดี๋ยวเราไปกินที่บ้าน เหมือนว่าได้ไปเดินที่ในตัวเมืองมานะคะแม่แม่เขาก็ คุ้นชินกับรถกับคนเขาก็ไม่ไม่ โดดีดงแบบแต่ก่อนนะคะ <laughs> ถ้าเป็นแต่ก่อนกว่าจะมาถึงก็คงจะแวะ หลายรอบอยู่นะคะ วันนี้เดี๋ยวพาไปทักทายยายจ๋าด้วยนะตาอ้วนเอาเขาจะลัดไปทางนี้
มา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 
เขาจะเข้าไปทางนี้หนูเข้าไปไม่ได้ลูกนั่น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 
มามา
ดูดูดูจะเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วออกมาเด้อออกมาเด้ออุ้ยเข้าไปไม่ได้ลูกมันแม่แม่ดูนะคะเห็นน้องนักเรียนเขาเดินไปหนูเห็นไหมคะแล้วจะไปตามเขา โอ้ย พี่เขาตัวใหญ่ลูกหนูตัวเล็กหนูไปไม่ได้หรอก <laughs> โอ้ยสำหรับพี่ๆเขานะคะคิดว่าแต่ตัวเองจะไปได้ค่ะแม่แม่โอ้ยเอวบางร่างน้อยมาก น้ำหนักยี่สิบห้ากิโลนะคะโอ้ย เห็นใครทำก็ทำตามเขาค่ะแม่แม่ ในประสาเขาคิดว่าเขาเขาก็ยังเด็กเออเขาก็ไปได้อย่างเงี้ยค่ะเออไม่ได้คิดว่า
อัดความตื้อเด้อ
ตัวเองเนี่ย
โอ้ย
เออ ไปไม่ได้หรือว่ายังไงนะคะพี่เขาไปได้หนูก็ไปได้ฟิลเนี้ยค่ะแม่แม่ นะคะไปไหน
เยี่ยมบ้านก่อน
อะชมชมหมอ
แกนั่นก็ยอมไม่เป็นไร
เอาชมชมบ้านคุณยายก่อนค่ะ
ว่าเออบัตรความต้องซื้อนะแย่ ไปกินอะไรด้วยนี่ อยู่คิดแย่ ว่า
คือแอบอยู่ในประตู
ดูไว้เด้อพายิงคิด
<laughs> แอบอยู่ในประตูค่ะแม่แม่ ลืมปิดรถนะนั่นตาอ้วน
ตึง ตึงตึง
ปอกเปลือกส้มก่อนปอกเปลือกส้มก่อนค่ะ
ตึง ตึง ตึงงัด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 
<laughs> เอาดึงเอาดึงดึงดึงเอาดึงดึงดึง
ดึงดึงดึง
ขาจะอ่อนแล้วนะขาจะอ่อนแล้วนะ
มาได้ดิ ฮึบได้
<laughs>
ได้เหรอวะมาดิมาเบนมาน้องไม่มีอะไรให้กินหรอกลูกเบนมาเบนมา
ไปหาพี่เขาอยากกินเห็นเขาถือของกินเด้
มาพี่ใหญ่ เบนมวย
เห็นเขาถืออันนั้นนะคะแม่แม่พี่เขากินน้ำมา
เอา เอามาจ้าเฮ้ยฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
<laughs>
ฮึบดิจ้าเลยจ้าดิ
บึดจำบึดบ่ลูกบึดจำบึด
จ้าค่อยจ้าค่อยจ้าดิจ้า จ้าฮึบ
อันสีสีนี่จะต้องใช้เวลาในการขัดหน่อยนะคะแม่แม่แต่ถามว่าออกไหมก็จะออกทุกวันนะคะแต่ว่าอีกสองสามวันนะคะ
ฮึบจ้าเลยฮึบเฮ้ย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 
<laughs> ให้อย่าให้อย่าให้อย่าบ่
มามามา
อื
ถึงมาถึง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 มาปีหน้ามาปีหน้า
จะไปร้านยายเห็นร้านยายแล้ว <laughs> เห็นร้านยายแล้วนู่นค่ะ
มามา มาดีดีโดย
เดินไปเลย <laughs> อุ้ยไปร้านยายดีกว่าไปร้านยายดีกว่าพ่อจ๋ารอด้วยคิดถึงยายคิดถึงยาย โอ้โหยายจ๋า <laughs> รู้หมดนะคะร้านตรงไหนเคยได้กิน
มีอะไรกินบ้าง
โอ้โอ้ดูทุจ้ายาย
ก่อน
เอ็นดู
ให้ยายดูก่อน
ไหนน่ารักโอ้ยยายจ๋าน่ารักแล้วยาย
ถึงยายก่อน
ยายจ๋าโอ้หิวแรงหิวแรงหิวแรงไหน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 แม่เดินหน่อยแม่เดินหน่อย
ถึงยายก่อนถึงก่อน้
โอ ยน่ารักก็น่ารัก เออไหนนอนรอยายเลยโอ้ขาขาแข้งขาอ่อนเลยค่ะแม่แม่
ถึงเสียงก่อนถึง
มาหายายแล้วแข้งขาอ่อนเลยยายจ๋า โอ้ <laughs> นั่นนั่นนั่นพังประตูยายอีกทีนี้ <laughs> ได้กินกล้วยกับยายจ๋าค่ะแม่แม่
ถอยถอย
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆไหนยายจ๋ากำลัง
สวัสดีค่ะคุณยายดีๆก่อน
เอ่อเอาหยิบให้
ยายสวยก่อน
โอ้ไหนไหนไหนแม่ดูแม่ดูแม่ดูสิ
มาทางนี้มาทางนี้
แม่ถ่ายไม่เห็นเลยแม่แม่ เอฟ ซี มองไม่เห็นเลยค่ะ
ถอยถอย
อืม
ปิดประตูถอยมาถอย
คุณยายเขามี
ถอยไหน
กล้วยให้ด้วยนะคะวันนี้ อืมสั่งขนุนไว้แล้วค่ะ
นั่งลงดีนั่งลงดีนั่งลงคุณยายดีนั่งลงดีก่อน
สั่งขนุนกับยายจ๋าไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีขนุนนะคะแม่แม่
นั่งลงดีๆก่อนนั่งลงดีก่อน
หมดแล
ไอ้แตงโมดูยาย้
ว
นั่งลงดีนั่งลงดีก่อนพับเพียบดีถอย
เดี๋ยวคุณยายหั่นแตงโมให้ก่อนอีกถุงนึงเนอะนั่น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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบนสูงบนบนสูงดีดีสูง
คอยแป๊บหนึ่งค่ะคนช่วยของแม
สูงบนสูง่สูงดีถอย
อืม
ไอ้ถอย
โอ
กรีดก่อนนะก้รีดมาก่อนกรีด
ยายจ๋าหิวแรงค่ะกรี๊ดแล
กรีดก่อนกรีดยังไงกรีดกรี้ดสวัสดีค่ะช่วยก่อน
ว ขอบคุณค่ะเออนั่งลงนั่งลงนั่งลงใจเย็นๆค่ะยายให้ยายรัก
นั่งลงด้วยถอยถอยถอย นั่งลงก่อนนั่งลงดีๆเนี่ยเธอลง
ยายยายเอาแตงโมให้จนเต็มถาดนู่นค่ะยายจะไม่รักได้ยังไงเนาะเออใครเขาว่ายายไม่รักยายก็รักนะคะยายก็เอ็นดูแต่ว่าน้องนางต้องใจเย็นๆค่อยๆกินเออนั่งลงพับเพียบ
ถอย ถอย ถอยนั่งลงดีๆนะ นั่งลงดีนั่งลงดีพับเพียบก่อนพับเพียบดีพับเพียบก่อนถอยตีถอยพับเพียบดีๆก่อนนั่งลงดีๆ
<laughs> นั่งลงพับเพียบสวยๆ
เออจับลูก
หามุมหาองศาก่อน
ดี
ยายก็ยืนคอยนะคะยายก็ยืนคอยยายให้
ดีๆนั่งลงแยบลง
เออ
ดีๆเออ
โอเค ไหนล่ะ วันนี้จะดู
แยบดีๆเอ
เออน่ารักอ่ะพ่อจ๋านั่งด้วย เพราะว่าไม่เห็นลูกนางค่ะ เออเออเอ็นดู ความมากินแตงโมกับคุณยายนะคะนางทากบค่ะแม่แม่อืมตัวเล็กตัวน้อยตะมุตะมิมากเลยโอ้โหแซ่บค่ะ อ่าหมดแล้วค่ะ เออแซ่บแซ่บ
หมดแล้วทำยังไง
หมดแล้วทำยังไงทุจ้าขอกราบขอบคุณยายจ๋าด้วยนะคะ เออ ได้กินของคุณยายก็ต้องกราบขอบคุณคุณยายด้วยนะคะ
เรียนมาดีๆ ขอบคุณค่าสวยๆก่อนจ้าสวยๆดีๆจ้าสวยๆก่อน
เอาแล้วเสียงไปทางไหนเสียง
เรียนมาเรียนมาดี
ยังเคี้ยวอยู่ใช่ไหมคะ คนเก่งของแม่ ยังกินอยู่เต็มปากเลย แตงโมฉ่ำหัวใจจังเลยนะคะ ได้กินผลไม้ฉ่ำๆระหว่างเดินเที่ยว โอเค นะคะ แซบนัวทั่วไทยใส่ใจทั่วโลก
ดึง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 
ดึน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 ยายจ๋าหิวแรงค่ะยาย
เดินมา
เอ้ยนะ
เดินอาหารหน้าอาหารดึงดึงให้ยายดึงดึง
เออดึนดึนให้ยายดูค่ะ ดึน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  ดึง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 เอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอางัดทั้งงัด โอ้ เอ็นดูจังเลยอ่ะน่ารักเออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ป่าป่าขอบคุณค่ะยายจ๋าด้วย โอเคค่ะ เออ เก่งจังเลยเก่งจังเลยป่ะพอแล้วลูกพอแล้วยายเขาหมดของกินแล้ว
เออไป
อืมป่ะขอบคุณค่ะยายจ๋าแล้วนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ไปกันค่ะ เดินเล่น จักนิดจักหน่อยนะคะพรุ่งนี้เช้าค่อยเดินกันแบบ ไกลๆหน่อยเนาะค่ะ เอ๊ะวันนี้ทำไมมีแดดร้อนๆเนาะแม่แม่ เอฟ ซี ไม่ใช่จะกลับมาหน้าร้อนอีกแล้วบ่เนาะนี่เนาะ
บนสูงบนบนสูงขามาขาดิขาขาด้วยขา ค่อยขาดิขาไหนขาไหนทำอะไรมั่วแล้ว ขาหลังดิหมุน
อยากกลับบ้านแล้วโอ้ยแม่แม่ดู อันยอดมะขามนะคะไปแต่ต้มไก่เท่าละเนาะนี่ ต้มไก่ใส่ใบมะขามนะคะแซ่บแซ่บค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ป่ะลูกป่ะ
ขาหลังดิขาหลัง
ตกใจอะไร น้องหมากันหลายนะคะ แม่แม่ดูค่ะ โอ้ย เอ้ยขาหลังนี่เนาะ เดินนั่นนั่นนั่นน้องนาง เดินดีๆลูกโอ้ยเนาะ
หมุนกองอะไรงวงหมุนดีหมุนก่อนงวงหมุนยังไงหมุนหมุนหมุนเลยหมุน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 
ความเจ้าอ้วนนะคะ กำลังคิดอยู่ว่าจะทำท่าอะไรดีพ่อจ๋าให้ยกขาหรือทำอะไรนะคะ
เอาหนึ่งสอง ยกสองข้างหน้าสูงสูง
ฮึบ <laughs>
อ่ะขึ้นสูงอ่ะสองข้างหน้าดิหนึ่งสองฮึบ
โอ้ เห็นลูกอย่างนี้แล้วก็อ้วนมากเลยค่ะแม่แม่ดูค่ะ
เอาไหมเอาไหม หนึ่งสองฮึบ
ตุ๊ปุอยู่ค่ะ
ฮึบ
แม่แม่ เอฟ ซี มาหาลูกนางโอ้โหยกขาให้ดูด้วย <laughs> แม่แม่ เอฟ ซี มาหาลูกนางนะคะบอกว่า
ไข่ไข่ไข่อ่ะไข่ไข่ไข่
บอกว่าเอ่อลูกนางเนี่ย
มามามา
อ้วนกว่าตัวจริงอีกนะคะโอ้ยอ้วนกว่าในกล้องอีกนะคะว้ายน้องมาหาด้วย
ขอบคุณค่าก่อนจ้า
จะเอน้องก่อนค่ะเออจะเอน้องโอ้อยากเล่นกับน้อง
สวยก่อนจ้าสวย
อยากเล่นกับน้อง
จ้าสวยก่อน
หูน้องน้องหูน้องน้องค่ะ อ่ะพี่เปิดประตูแล้ว น้องน้อง
ถอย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 
โอ้ โอ้จะเข้าไปหาน้องพ่อจ๋าหนูเข้าไปได
ไม่เอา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 
้ <laughs> อยากเข้าไปหาน้องค่ะแม่แม่
ดึง
ปาปาปากลับบ้านเถอะกลับบ้านเถอะ
ดึงอะไรลูกดึง ดึง ดึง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 
<laughs>
ดึงมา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 
ไปไปไปบ้านเราดีกว่าป่ะ อยากไปหาน้องน้อง ดูน้องน้องเหรอคะน้องน้องเพิ่งตื่นเหรอคะ เฮ้ยไปไหนมาคะเนี่ยอะไรยิ้มหวานหรือยัง ยิ้มหวานหรือยังคะน้องน้อง น้องน้องยิ้มหวานหรือยังคะ อืม อะไรคะ อ้าวไม่ให้แม่จับเลยนะ หืม หืมเอา <laughs> เดี๋ยวแม่มาอุ้มนะคะ โอเคไหมคะ อะไร ตุยตุยอืมอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะเดี๋ยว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  อะเดี๋ยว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  เดี๋ยวปิดคลิปนี้กับคนสวยแล้วกันนะคะแม่แม่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้วนด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะคนนี้ไม่ยิ้มเลยค่ะ ว้ายหิวข้าวหรือเปล่าคะเอาอันนี้แล้ว อันนี้แล้วเหรอคะ ตาเอ๋ อืมบ๊ายบายค่ะ